สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพามวลกับเคยล่าสุโขทัยครับพาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ แห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดชัยอุดมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม แห่นาคแห่นาคครับผมวัดชัยอุดมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านให้ไปพ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ แห่นาครอบหมู่บ้านกับวัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ พาพี่มาน้องมาอยู่ที่ ขบวนแห่นาคครับผม ขบวนแห่นาคครับวัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับเก็บภาพบรรยากาศยาวไปยาวไปครับ เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม บรรยากาศครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดชัยอุดมครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับเก็บภาพบรรยากาศเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่สำรีพาม่วนนะครับ เผยราสุโขทัยครับตอนนี้ อยู่ที่บรรยากาศนะครับ แห่นาครอบหมู่บ้านครับผม แห่นาครอบหมู่บ้าน วัดชัยอุดมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับประเพณีแห่นาครอบบ้านกับทางภาคเหนือเฮาครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับงานบวชก็มีกับทุกวัดครับผมช่วงนี้ครับ เทศกาลงานบวชครับสายบุญครับ งานบวชสายบุญครับช่วงนี้เทศกาลงานบวชครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้อยู่ที่ วัดชัยอุดมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ ขอบคุณนายกมุ้ยนะครับ ได้นำรถมาแห่นาคด้วยนะครับนายกมุ้ยเทศบาลกลางดงนะครับ บรรยากาศครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับผมขณะนี้ขบวนแห่ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ รถซาหลอกรถซาเล้งรถกระบะนะครับ บรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ โอ้สุดยอดครับ โรงทานไอศครีมครับโรงทานไอศครีมตามมาแล้วครับ โรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยครับโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อยครับ ครับผมขอบคุณมากครับเอาเลยครับครับผมเอาเลยครับ เอา ไปเรื่อยๆครับพี่พี่น้องครับยางเรื่อยๆครับเบิ้งขบวนแห่นาคครับวัดชัยอุดมครับผม สาธุสาธุขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ
เอาอีกแล้วมีคนโทรเข้ามาบอก
งามจริงครับรอบนี้นำเสนอผลงานเพลงในจังหวะหมาย่องครับ
บรรยากาศนะครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับเก็บภาพบรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ แห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ยาวไปครับยาวไปครับยาวไป เชิบ เชิบ แห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับเก็บภาพบรรยากาศ
มองมองตายแล้วยิ้มพาอุราเสียวซ่า
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
มองมองน้องนานสบตามันมาสถานหัวใจ งามงามจริงก็ไม่จะจริงอยากอิงชิดใกล้ อยากจะยิ้มหยดใจจะทำชะไหนได้หอมเบาๆถามหน่อยทับหน่อยทับหน่อยเถิดแม่นกยาว
ศาลาพักใจครับเจอหนุ่มๆแล้วครับ
พี่จะมามารบมาเล่าให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังตะวันหรือที่บ้านยังมีคนรอ
บรรยากาศครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับผม
ตามตามตามที่นี้จะตามไปทางแม่พอ
วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
กลัวไปเจอต่อที่นี้แล้วน้องต้องวิ่งตีนแพ้ตายตายตายคนนี้ต้องตายต้องตายแน่ๆไปเดียว
ได้รถเครื่องเสียงนะครับสนับสนุนมา
ชะเง้อชะเง้อได้แค่มองตา
บรรยากาศนะครับผม
หมาไปไหนก็หมาไปไหน
มาพยศ มองมองตาเห็นแล้วยิ้มพาอุราเซียวซ่ามองมองมองอยู่นานสบตาวันวานสถานหัวใจ งามงามจริงก็มียอดยิงอยากอิงชิดใกล้ อยากจะยิ้มหยดใจจะทำชนะในห้องเบาๆถามหน่อยทับหน่อยทับหน่อยเชิญแม่นกเจ้าใจว่าพี่จะมามารบมารอให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังเต่าบ้านหรือที่บ้านยังมีคนรอตามตามตามที่นี้จะตามไปทามแม่พ่อ กลัวไปเจอต่อที่นี้แล้วน้องต้องกินตีนแม่ตายตายตายคนนี้ต้องตายต้องตายแน่ๆใครจะเลี้ยวจะแลชะแงได้แค่ได้แค่มองตา
มาแล้วนะครับรถ ขบวนแห่มาถึงแล้ว โอ้
มาสวยมาก ล่องหน้าเซมบ้าครับน้ำมันแพงอ้าวมา เยอะเยอะกันหน่อยละ งานเพลงน้ำมันแพงครับ เซมบ้า เชิญเลยครับเชิญเลยครับ บนเวทีแห่งนี้ครับความสนุกสนานจากพวกเราทีมงาน The Better
ทรายเลยค่ะทรายเลย โอ้ ทรายใหญ่เลยนะ
น้ำมันขาดแพงคุยไปลำกับไฟ ต้องไฟ
แห่นาครอบหมู่บ้านครับวัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
ที่พัน ตอรีตอน ไปไปอีกนิด
เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง
แล้วฉันไปอีกหน่อยน้ำมันเรือลูกน้อยปืนนนยอดเอา
ได้เบิ่งได้ชมนะครับ
น้ำมันขา แต่คุยกับแฟนหลังต้องดับไฟ ตอนดับไฟเพราะอะไรมันก็มืดมิดถูกนิดถูกหน่อยอย่าเธอคือมันชอบสะกิดถูกน้อยถูกนิดก็อย่าไปคิดอะไรเลย ช่องมาเท่าไร แค่ละบางท้องนาไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลย เราจุดตะเกียงเราไม่ต้องเสี่ยงสาบเชยแต่โอ้เอ้ยน้ำมันเลยดันมาแพงน้ำมันขาดแกคุยกับแฟนหลังต้องดับไฟ ตอนดับไฟหัวใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่ละดาวกายลวงคือเธอยิ่งต้องดมแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแห้ง
บรรยากาศครับแห่นาครอบหมู่บ้านครับผม
มา
วัดชัยอุดมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับเก็บภาพบรรยากาศครับ
โอ้
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ แห่นาครอบหมู่บ้านครับผมแห่นาครอบหมู่บ้านครับเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุขุสุขคนนะครับ ที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้นะครับ
สายันหายใจแซมบ้าอ้าวมา ขอบคุณครับ
คุณค่ะ ไปต่อค่ะไปต่อรอบนี้
บรรยากาศครับแห่นาครอบหมู่บ้านนะครับ วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
มันต้องแบบนี้สิวะ
ชับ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 
สายันหายใจให้ซื้อโปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหม ให้พี่สตังค์เองเดี๋ยวเอาไป จะขอทุ่มใจขายให้อย่างลีลา
แห่นาครอบหมู่บ้านครับผมเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง
สายันหายใจละก่อนนะ
ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ
คนใจดำทำอกหักให้รักพัง โอ้ใจของเราเศร้าจัง
ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
เรายังขอของสี กำลังใจ